ลูกนี้การินชายังไงได้บอลมายึกยึกยักยักมองหาจังหวะจะไปเอง เตรียมลากเลื้อยโซโล่เดียวกะเกิดคนเดียวไม่เหลียวมองใคร ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดึงกลับหนึ่งทีโอ้โห เลนเช้งหนึ่งทีแล้วไปยาวๆ ไปยาวๆอีลาติโก้หนึ่งทีและอีลาติโก้อีกที ปั่นซ้ายหายไปเลยครับผม Yo hello say hi ทักทายสวัสดีต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายสายบอลกันอีกแล้วครับผม และคลิปนี้เราจะมารีวิว RW ในตำนาน ซึ่งถือเป็นตำนาน RW ที่เก่งที่สุดอันดับต้นๆของโลกมนุษย์ และลุงก็ได้ทำการกระทำชำเราแต้ม 1,000 ที่ลุงมี ด้วยการเอาไปแลกกับการินชา RW ที่ลุงใช้เมื่อไหร่ก็ติดใจเมื่อนั้นไม่เคยผิดหวังเลยสักร่างเดียว แล้วยิ่งมาร่าง 111 ซึ่งเป็น OVR สูงสุดณช่วงเวลานี้ ซึ่งมันคุ้มเสียนี่กระไรกับแต้มที่เสียไปแค่ 1,000 และเมื่อเราได้มาเราก็จัดการตีเม็ดส้มเทน 30 ไปเลยครับ อย่าไปกัก และหลังจากตีเม็ดส้มมาค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เร็วแรงทะลุมิติไปเลยนะ แล้วดูพลังทะลุ 180 เลยครับคุณผู้ชมครับ เล่นจริงจะขนาดไหนคันไม้คันมือ คือบอกก่อนเลยนะว่าการินชาเนี่ยเป็นปีกที่เร็วพริ้วจี๊ดคล่องทุกร่าง และ meta นี้นักเตะตัวเล็กจะโหด เท่ากับว่าเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อ meta นี้เลยนะ นักเตะตัวเล็กจะสับพุ่งตอกหายเป็นพิเศษ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอตอนที่เอาไปลง rank แล้ว มันจะโหดเหี้ยมอำมหิตแค่ไหน จะโหดเหี้ยมเหมือนค่าพลังหรือไม่มาฟังรีวิวกันเลยครับผม มาฟังรีวิวข้อดีก่อนเลยครับคือเร็วมากๆ ถึงมากที่สุดทั้งสปีดต้นและสปีดปลาย เรื่องความคล่องตัวไม่ต้องพูดถึงด้วยสรีระของเขาเนี่ยทำให้เขาคล่องมากถึงมากที่สุด ลองนึกสภาพการตีเม็ดส้มเทน 30 จะคล่องขนาดไหนดูสินะความคล่องตัวทะลุไปแล้วเกือบ 200 ส่วนเรื่องความแข็งก็มีบ้างครับบางจังหวะ ก็ตามสัดส่วนตามสรีระของเขานะ แต่ลูกดื้อนี่คือมาบ่อย แพรวๆจัด มาเรื่อยๆทีๆประมาณว่าโดนชนเสียหลักหรือว่าเสียบอลก็ตามเอากลับมาได้แบบบ่อยมาก ถือว่าแบบโหดเลยนะ ก็เป็นปกติของการ์ดตำนานครับลูกดื้อมันจะมีบ่อย แต่ก็ไม่ทุกตัวนะ มันต้องเป็นตัวที่เก่งจริงๆนะ เช่น R9 ยูเซเปเล่การินชาอย่างนี้เป็นต้นนะครับเมสซี่อะไรเงี้ยก็มีบ้าง เรื่องการเล่นสกิลก็เด่นโคตรๆนะ ออกสกิลไวมาก โดยเฉพาะสกิลที่ผมแนะนำให้ใช้กับการินชาก็คือสกิลตอกไข่คือตอกได้ไกลมาก จนตกใจอ่ะ คือตอกหายไม่พอตอกไกลอีกไกลกว่าส่วนสูงมันอ่ะ คือมันไม่น่าจะไกลขนาดเนี้ย ขาสั้นๆนะเฮ้ย แต่ว่าตอกไกลมาก ตอกทีแบบหลุดกองหลังไปเลยอ่ะ เป็นอะไรที่โคตรเซอร์ไพรส์ดูสกิลติดตัวนะ มี lane change นะ ฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้น แต่ฟรีคิกทรงพลังดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยตรงปก เพราะว่ามันยิงเบานะ ฉะนั้นพลังแฝงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีความหมายเท่าไหร่ คือไม่ต้องมีก็ได้สกิลเนี่ย แหมติดใจพูดถึงตอกไข่กันต่อตอกคือวิ่งหายเลย ไม่เชื่อลองไปหามาเล่นดูนะครับ เรื่องของลูกเปิดคือเปิดแม่นมาก ถ้าไม่นับเทรนต์อาโนหรือเบคแฮม การินชานี่แหละคือโนหนึ่งของการเปิดบอลนะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ แล้วก็การยืนตำแหน่งอันนี้จะค่อนข้างมีวินัย เพราะว่าเขาจะยืนในตำแหน่งของเขาแหละได้ดีมาก ไม่ค่อยจะหลุด ไม่ค่อยจะวิ่งมั่วไปที่อื่น คือจะยืนติดเล็มเส้นตลอด คือจะตามตำแหน่งเป๊ะๆไม่หลุดหนีหายไปไหนนะ สบายใจได้สำหรับสายบิวอัพขึ้นเกมตามตำแหน่ง งั้นเอางี้เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์แล้วผมก็จะรีวิวให้ฟังไปพร้อมๆกันเด้อ เนี่ยไม่เกินจริงเนี่ยการวิ่งสายของเขาเนี่ยตามตำแหน่งเป๊ะๆแล้วลูกนี้เป็นไงการเปิด นี่ไงเป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าเปิดโคตรแม่นน้ำหนักแบบละมุนน้ำหนักคือเป๊ะมากนะ น้ำหนักในการออกบอลเนี่ยในการเปิดเนี่ยเห็นว่าโค้งพอดีพอดีเนี่ยนะกองหน้านี่คือได้เกิดแน่นอนถ้ามีเขา คอยป้อนบอลเข้าไปให้สังหารนะ นี่แล้วดูลูกตอกบอกแล้วว่ามันตอกไกลมากเห็นไหมเดี๋ยวจะหาว่าอวย ลูกนี้ประตูเสือกเซฟอีกว่ากันด้วยเรื่องรีวิวข้อดีต่อนะ อีกเรื่องหนึ่งคือความอึดที่อึดกว่าที่คิดทั้งที่จับวิ่งกระชากลากเลื้อยเล่น skill ตลอดทั้งเกมนะก็แต่ก็อยู่ได้ถึงนู่นน่ะนาทีที่ 70-80 ไปเลยนะเป็นอย่างน้อย ส่วนเรื่องลูกเปิดนะ ก็อย่างที่ว่าแหละเปิดแม่นไม่ว่าจะลูกเลียดลูกโด่งคือน้ำหนักดีหมดเป๊ะหมดนะ การเลี้ยงบอลก็ละมุนคล่องมือเนียนกริบ ถ้าได้กระชากคือหายอีกโอ้โหอะไรมันจะ perfect ขนาดนั้น เรื่องของตำแหน่งที่เล่นได้ทั้ง RW และ RM ใช่ไหม ลองจับเล่นทั้ง2ตำแหน่งก็คือเล่นได้ดีทั้ง2ตำแหน่งนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดบกพร่องอะไรมากนะ ดีทั้งคู่ อยู่ที่แผนเลยครับ ว่าชอบแผนไหนชอบแผน RW RM ก็คือได้หมด โดดเด่นพอๆกันเลยครับทั้ง RW และ RM ถึงได้บอกไงว่าคุ้มมากสำหรับ 1,000 แต้มที่เสียไปได้ OVR ขนาดนี้ได้ AI ขนาดนี้แบบ เฮ้ย แบบนี้เนี่ยต่อให้ 1,250 1,300 1,400 1,500 ก็คุ้มอยู่ดี อันนี้สำหรับผมนะ ผมว่าคุ้มเลย 1,500 กูก็ว่าคุ้มอ่ะ เอาดิ ดูฟรีคิกทรงพลังเนี่ยนะ มันก็ไม่ได้ยิงแรงต่อให้มีฟรีคิกทรงพลังบอกแล้ว มันก็ปกติฟรีคิกทรงพลังเนี่ยสำหรับผมเป็นพลังที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นผลนะไม่ต้องมีก็ได้ และดูน้ำหนักการหยอดเข้ากลางเนียนกริบไอ้นี่ก็ซัดโป้งหายอย่างคมเป็นไงอะ เนี่ยดูอีกทีดูน้ำหนักการหยอดเข้ากลางเห็นไหม บอกแล้วนี่คือ ปีกที่ไฉไลมาก การทำเกมนี่คือสบายใจหายห่วงเลยอ่ะ เป็นผู้ให้อย่างแท้จริงอ่ะ เหมือนตัวจริงที่เล่นแกก็เล่นแบบนี้นะในยุคคลาสสิกอ่ะไปค้นหาคลิปแกดูโอ้โหแบบ อย่างนี้เลยนะฮะ เลี้ยงคล่องๆจี๊ดจี๊ดจวดๆแบบนี้เลย แต่ก็อย่างที่ผมบอกในทุกๆคลิปอะนะว่าต่อให้นักเตะตัวนั้นจะเก่งแค่ไหนยังไงมันก็ต้องมีข้อเสียนะ ไม่มีใครที่จะ perfect ไปทุกด้านมาพูดถึงข้อเสียของการินชา 111 บ้างนะจ๊ะ ข้อแรกที่เห็นได้ชัดคือมันจะ ดูเล่นยากดูแบบไม่เข้ามือสำหรับการจะเลี้ยงเข้าไปตัดปั่นนะด้วยเหลี่ยมของเท้าของมันนะมันจะไม่ง่าย เหมือนตัวสองเท้าเวลาจะเข้าไปตัดปั่นเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้สำหรับคนที่มีความเคยชินในการเล่น RW เท้าซ้ายนะเราเคยชินเวลาจะเลี้ยงเข้าเหลี่ยมปั่นซ้ายเนาะแต่ทีนี้ว่าไอ้นี่มันถนัดขวาไงเรามันจะพะวงอ่ะแต่ปั่นซ้ายบางทีมันก็ได้ผลแหละ แต่เป็นการได้ผลที่หวังผลยากงงไหมก็ค่อนข้างจะอธิบายยาก แต่ว่าหลายคนก็น่าจะเป็นแบบผมแหละ มันเคยถนัดเหลี่ยมซ้ายในการตัดปั่นเนาะจาก RW อะนะ แต่พอมาเล่น RW ที่ถนัดเท้าขวามันก็จะ แบบงงๆดูไม่ชินในเหลี่ยมของมันน่ะ อธิบายไม่ถูกว่ะ ต้องไปลองเล่นดูอะแล้วจะรู้ ข้อเสียข้อต่อมาคือยิงไม่ค่อยแรง ต่อให้จะยิงสุดหลอดในเท้าที่ถนัดหรือจะ power shot เต็มหลอดมันก็ไม่แรงก็ สุดท้ายก็คือไม่มีลูกยิงไกลเข้าเลย นะ ก็นำไปสู่ข้อเสียข้อต่อไปคือยิงไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะไม่สู้แบบมาราโดน่าเปเล่ที่ตัวเตี้ยเหมือนกันแต่เท้าโคตรหนัก แต่การินชาเท้าเบา กว่าที่คิด ยิงเบากว่าที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่การยิงเบาของเขาก็แลกมาด้วยน้ำหนักการเปิดบอลการให้บอลที่เนียนกริบ น้ำหนักเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดีอย่างเสียอย่าง แล้วก็เท้าซ้ายที่หวังผลได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ส่วนมากจะไปทางไม่ได้ ถ้าเกิดได้ปั่นซ้ายหรือยิงซ้าย ในการยิงซ้ายหรือปั่นซ้ายเนี่ย ถ้าเลยครึ่งหลอดก็ไม่ตรงกรอบหรือข้ามคานไปเลยอะไรเงี้ยครับ ถ้าปั่นซ้ายในกรอบต่อให้เป็นการปั่นนะ หลายครั้งที่โกก็เสือกเซฟได้ทั้งที่เป็นการปั่นเน่งๆแต่มันเป็นเท้าซ้ายอ่ะ มันก็เลยไม่คม คือมันน่าจะคมกว่านี้นะสำหรับเท้าซ้ายของการินชานะ ก็งงเหมือนกันทำไม มันเหมือน ซ้ายสามมากกว่าไม่เหมือนซ้ายสี่อ่ะเวลาเล่นจริงอ่ะ ส่วน work rate ที่ให้มากลางต่ำใช่ไหม ก็ ผมว่ามันเหมือนกลางๆนะ บางทีก็ลงต่ำ บ้าง แต่อาจจะไม่บ่อยมาก ไม่รู้จะนับเป็นข้อเสียได้ไหม แต่ก็มีบ้างที่ลงต่ำให้เห็น แต่เวลาเกมบุกก็เติมทันอยู่ ก็อะไรเงี้ย work rate ก็ไม่ซีเรียสมาก เพราะว่าตัวมันเก่งมากไง ก็อย่างที่ว่าไปตอนรีวิวข้อดีนะครับว่า มันเหมือนความอึดเหมือน 55 เลยอ่ะ คือมันอึดกว่าที่คิดอ่ะ ทั้งที่ skill ทั้งเกมนะ แต่ถ้าแบบไม่เล่น skill เล่นแบบบิวอัพไปตามจังหวะน่ะเล่นได้ทั้งเกมเลยครับ คือผมลองแล้วแบบไม่ต้องเน้นปั้นการินชา เน้นแบบขึ้นเกมตามจังหวะ ที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยแม่งวิ่งได้ทั้งเกมเลย โหดจัด ในความรู้สึกตอนนี้หลังจากที่จับมาเกือบ 20 ตานะ คือชอบมาก ไอ้ส่วนตัวผมเนี่ยก็ชอบการินชาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วมาเจอ meta นี้ ยิ่งโหดสัตว์เลยอ้อข้อดีอีกข้อหนึ่งที่อยากจะบอกคือ มันใช้เล่นได้ทั้ง meta นี้และ meta ต่อไป meta นี้คือสำหรับนักเตะตัวเล็กใช่ปะที่มันมีความคล่องตัวมันก็จะโหดมาก และใช้ได้ยัน meta ต่อไปคืออะไร คือ meta ต่อๆไปมันจะมีเปิดโหม่งเข้ามาเห็นเขาว่าอย่างนั้น ถ้ามีเปิดโหม่งเข้ามาจริง แล้วดูความโหดในการเปิดบอลของการินชาสิ ว่ากองหน้าของท่านจะโหม่งได้มันขนาดไหน ถ้ามีการินชาอยู่ริมเส้นคอยเลี้ยงกระชากมาเปิดปั้น ให้กองหน้าของท่านได้ทะยานโขก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการินชา OVR 111 เม็ดส้มเทรนตันเป็นยังไงบ้างนะทุกๆท่าน อ่ะส่วนตัวผมนะ ผมให้คะแนนไปที่ 9 เต็ม 10 ไปเลย ผมให้ 9 เลย ถ้าเท้า 55 ก็นู่นเลย 11 เต็ม 10 เพราะมันโหดจัดเลย ติดเรื่องเดียวนะ เรื่องเท้าแค่นั้นแหละ เรื่องความแรงในการยิงก็ไม่ติดหรอก เพราะว่าเอามาเปิดบอลมากกว่า เปิดบอลมันมาก คือเปิดบอลให้กองหน้าโหม่งบอลได้บ่อยมากนะ นี่ขนาด meta นี้นะ ถ้า meta ต่อไปเกิดมี patch เปิดโหม่งเข้ามาจริงๆ รับรองสะเดาเลยอีหนู ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ช่องลุงต่ายสายบอลเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิปต่อๆไปให้ได้ชมกันเด้อ